as mys เขาก็ชมเราเอ้ขอบคุณเราที่ช่วยลุงของเธอเมื่อวานนี้เราช่วยลุงของเธอนะลุงของเธอเป็นไงบ้างขอบคุณเธอนะลุงฉันโอเคมากเลยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับไอตัวร้ายลัล็อกเยอะขึ้นมาก I believe that Ranrock's fiends were after those deposits. And that they <coughs> they needed my uncle's knowledge. He was willingly <coughs> going to a cell to keep me safe. Any other person in detail? Plenty. Uncle Roland couldn't be certain, but he thought he wasn't sure what they meant, but something about the way they spoke. Ugh, it's clear you saved my uncle from a very bad lot. It was nothing at all, Adelaide. So am I. I, for one, can't help but look over my shoulder now whenever I. And your reading is the dragon? That's exciting, <laughs> <I suppose. inaudible> <inaudible>

เป็นแบบเหนือธรรมชาติอะไรอย่างนั้นแหละใชวันนี้คือเราจะขึ้นไปที่หอดูดาว now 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 เธอเธอจะเป็นนักเรียนใหม่ต่อไปไม่ได้ตลอดไปไม่ได้นะนู่นใช้กล้องนู้นดูสิเฮ้ยฉันปรับให้นายนะ ไม่ไม่ไม่ไมม,ม,มคือจะต้องปรับเองต้องเรียนรู้ในการปรับเองปรับอัรด็อกขึ้นลงนะครับอันดกขวาขึ้นลงเพื่อปรับโฟกัสนะครับ now I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class is that clear but professor it's freezing out อา <laughs> จารย์ <c oughs> พวกเราเหนามา <c oughs> แต่ความหนาวเนี่ยจะทาให้พวกเธอเนี่ย <c oughs> พยากรณ์อดีต <c oughs> จากดวงดาวไม่ได้หรอก <c oughs> และอาจารย์ก็บอกว่า <c oughs> นู่นคือ <that> ดวงดาวอย่างงู้นอย่างนี้ ชัดไหมนักเรียนชัดตรงไหนทุกคนหนาวสั่นกันหมดแล้วโอเคเลิกเรียนก็เลิกเรียน Hello I don't believe we've met officially I'm Amit I'm something of an astronomy buff Hello Amit อันนี้บอกว่าจะจำลองเป็นแบบว่านักเรียนชาวอินเดียแน่ๆอามิตท a ก k าชื่อชัดเจนมากทั้งสำเนียงด้วยอะไรด้วย คือเขาจะให้กล้องเทเลสโคปกล้องดูดาวกับเราฟรีๆครับผมให้ใช้ของเขาอะไรเงี้ยอรก็บอกว่าขอบคุณนะหรือเออรับไว้ไม่ได้รอกเราไม่ได้หรอกนายต้องใช้เหมือนกันอันนา้เหกัายต้องนันองใช้เหมือนกันะเมอกจ้อ้อันเหมก้วชัจอออเออ l c Well, I, I... Think nothing of it. I have some... I tried to put off my stargazing as long as I could. All of good that did. This was his old telescope. <laughs> Looks practically brand new. Pristine night for stargazing. The perfect night for. I have the telescope. I would. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. คือตกลงไอหมอนี่ให้กล้องดูดาวเราแล้วนะครับ่เขาก็แบบชวนเราไปทําอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเออเราก็บอกว่าเฮ้ยตกลงให้ของนี่คือไหนต้องการให้เราช่วยเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะบัฟนายนะคือต่ตกลงนายจะเอาด้วยหรือเปล่าวะ They are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use. <laughs> no need to come in. Brilliant. You... Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong we'll know it when we see it. onwards we go. some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Uh, it is nice having a fellow stargazer to explore with. happy to be here. it is good to leave the classroom now and then. it's not that creepy out here at night, is it? The Club are Here ahead. Why few bs and some dust. Nothing concerned about. เป็นลูกกรงหรือว่าเป็นครูก,กันครับแล้วก็มีเป็นอ่างอาบน้ําอยู่ข้างในครับซึ่งไอ้อ่างกับนะอ่างอาบน้นํานี้อยู่ในกรงเหล็กนี้ นานจนไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะครับไม่มีใครจําได้นานเกินนะครับมีคําร่ํารือว่าไอ้อาอาบน้ํานี้เนี่ยเป็นอากาบน้ําที่ถูกเหมือนใส่เวทมนต์เอาไว้แล้วก็จะไล่าตามเด็กนักเรียนซึ่งเกิดขึ้นหลายสิบปีก่อนนะครับผมเออซึ่งจะไปตามหลอกหลอนเด็กนักเรียนผู้ที่ พอด้วไอิงผู้ที่แบบห่วงแต่ความสะอาดของตัวเองจนไม่สนการเรียนอะไรประมาณนี้ตัวนี้มันขวางอ้นี้มันขวาง <In S 1> อยู่ <inside. S 1> ใช่ไหมอันดับแรกเขายันม,มุมก่อนเข่าแยนม,มุมเสร็จก็ดึงมันออกมา มันก็ทำลายทิ้งไปเลยจากนั้นเราก็วิ่งเข้าไป c e s y o l a s h ทีนี้เราก็ต้องมาจูนเพื่อที่จะหาดาวเดลที่ว่าเนี่ย บอกเลยว่าผมยังงงอยู่เลยคือผมยังงงอยู่เลยว่าไอ้ดาวจริงๆบนดวงดาวที่บอกว่าเป็นดาวไถดาววัวดาวอะไรมันดูยังไงว่าเป็นเป็นรูปบัวรูปอะไรคือมันลากเส้นมันก็ลากยังไงก็ได้หรือเปล่า เนี่ยมันจะเป็นรูปพินยังไงเนี่ยเราก็ตื่นเต้นว่าในสิ่งที่เขาคิดหรือคนความ,มามันถูกต้อง <'m> ว่าที่นี่มันมีแท่นดู <shall S 1> ดาวเนี่่งอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ช่วยนะครับอืม thank you Amit และเขาจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็จะพูดถึงเราด้วยถ้าเกิดหนังสือเขาเขียนสำเร็จแล้วแน่นอนว่าน,นี่ <It> s <S เป็นการเ <come. S 1> ปิดล็อก s <S การ <the> ค้นหาโต๊ะ <have> ดูดาวนี้นะครับผมซึ่งมันก็คงจะกระจายอยู่ทั่วแผนที่ทุกแผนที่เรียบร้อยวิชาดูดาวดูดวง มันจะมีโต๊ะแบบนี้ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดไอ้ไอ้กี่โต๊ะลราเมื่อกี้เนีน่ย